อืม
แต่ผมก็เป็นเด็กอาชีวะที่ชอบส้นตีนด้วยไงเออเอาส้นตีนก็ส้นตีนนะเราชอบ
อา
ทางคนที่ทำอยู่เรารู้ว่าเคสเนี้ยขึ้นมาแล้วมันแรงมากเนี่ย
ค่ะ อา
เฮ้ยเรารู้แล้วว่าเคสนี้ใครทำเราจะถามเลยพี่ผมไปช่วยมาอ่าแต่ถ้าแบบว่าเราไม่รู้ว่าใครทำเราเข้าเลยลงพื้นที่เล่นเลยและตกลงไทยโดนกลืนหรือเราเราจะกลืนพม่าล่ะคิดกันดีๆว่าเราโดนกลืนชาติหรือชาติหรือชาติเรากำลังกลืนเขามาเป็นชาติเราที่เข้ามาใช้แรงงานก็คือต่างด้าว
อา ใช่ ค่ะ
ถูกไหมฮะส่วนต่างชาติเนี่ยเข้ามาถ้าเกเรก็เจอกัน
เออ
ผมมีเพื่อนเป็นพม่าเขมรแล้วก็ลาวมีมีหมดเลยเพราะว่าผมเคยคือพื้นเพผมเนี่ยพ่อผมเป็นคนขายของ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในตลาดแล้วก็มีเพื่อนเป็นพม่ามีเพื่อนเป็นลาวขายกับข้าวอะไรนี้เยอะแยะหมดเลยผมมีเพื่อนต่างด้าวเยอะ
อื
แต่จนจนวันหนึ่งที่ผมไม่พอใจต่างด้าวอ่ะคือพอเขาเข้ามาเยอะนะเราไม่ว่าเขาเขาเข้ามาทำงานแต่ก่อนมันจะไม่มีผู้ติดตามไง
ม ค่ะ
เขายังไม่อนุมัติให้ผู้ติดตามเข้ามาใช่ไหม
อา ใช่
เขาคนที่มาทำงานได้ก็ประมาณยี่สิบกว่าสามสิบแล้ว
อืม
เขาก็จะทำงานเก็บเงินกลับบ้านทำงานเก็บเงินกลับบ้าน
อือฮึ
แต่พอหลังๆมาเริ่มมีผู้ติดตามเข้ามาผู้ติดตามนี่ก็จะเป็นเด็ก
อืม
พอโตขึ้นก็เกเรตั้งก๊กตั้งแก๊งกัน
อา
อย่าง อาร์ ยู เค เริ่มต้นจาก อาร์ ยู เค
ค่ะ
เขาก็เป็นเหมือนกลุ่มกะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่งเนี่ยแหละ
ค่ะ
ที่เข้ามาอยู่อยู่ในประเทศไทยพอมาอยู่ในประเทศไทยเสร็จปุ๊บก็ตั้งกลุ่มตั้งแก๊งคอยหาจำนวนสมาชิกเยอะๆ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 พอได้เยอะๆเนี่ยเขาก็จะเรียรายเงินเก็บเงินกันเพื่อส่งไปที่กะเหรี่ยง
อา
ส่งไปกะเหรี่ยงต่อสู้กับทหารพม่าพอไปต่อสู้ทหารพม่าผมถามว่าใช้ไทยเป็นการเคลื่อนไหว
ค่ะ อ
ในการหาเงินเนี่ย
ืม
เราไม่กลัวว่ารัฐบาลไทยกับรัฐบาลเมียนมาจะทะเลาะกันหรอ
อ้อ
จนตอนนี้เริ่มระหองระแหงกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะอะไรตัดไฟเออประมาณนี้
ใช่ ถูกต้องเลย พอคุณเต้บอกว่า พูดถึงว่ามีเด็ก ๆ ที่ติดตามเข้ามาอยู่ในประเทศไทย และมาเติบโตในไทย แต่เขาไม่ได้รู้สึกถึงว่าเขาเป็นคนไทย
คือผมพูดเลยว่าเด็กพวกนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนไทย
ค่ะ
เราต้องมองอย่างนี้ก่อนสังคมเนี่ยครอบครัวเขาพ่อแม่เขาก็คือพม่า
อืม
คือลาวคือเขมร
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่จังประเทศอะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องให้รักในสัญชาติของพ่อแม่
อืม
เวลาเขาพูดกันเขาก็จะพูดภาษาของบ้านเกิด
บ้านเขา
เวลาเขาอยู่ในบ้านเขาจะพูดภาษาบ้านเกิดแม้กระทั่งเด็กคนนี้จะต้องมาเรียนอ่ะและต้องอยู่ในสังคมของคนไทยอ่ะมันก็ยังพูดภาษาบ้านมันไม่พูดภาษาไทย
อืม
จนวันหนึ่งโรงเรียนเนี้ยมีอยู่สี่ร้อยคนเด็กพวกนี้เข้ามาเรียนสามร้อยคนเด็กไทยมีร้อยคนผมถามว่าประชากรชนหมู่มากใครอ่ะและตกลงไทยโดนกลืนหรือเราเราจะกลืนพม่าล่ะคิดกันดีๆว่าเราโดนกลืนชาติหรือชาติหรือชาติเรากำลังกลืนเขามาเป็นชาติเรา
ค่ะ ใช่ นั่นน่ะสิคะ
มันน่ากลัวมันน่ากลัวคือทุกทุกสัญชาติที่เข้ามาอยู่ในไทยเนี่ยเป็นต่างด้าวเนี่ยที่เข้ามาใช้แรงงานก็คือต่างด้าว
ค่ะ
ถูกไหมฮะส่วนต่างชาติเนี่ยเข้ามาถ้าเกเรก็เจอกันผมชนหมดทุกชาติแต่เราต้องแยกบริบทเราจะไปจีนเทาเรารู้อยู่แล้วจีนเทามี
อืม
ซี ไอ บี ทำ
อา
มีคุณสไปซ์ทำอยู่แล้วเราจะไป ไปเขาเรียกว่าอะไรไปไปขัดแข้งขัดขากันทำไมไปทำแย่งกันทำไม
อ้อ
พม่าเนี่ยมีใครทำตอนนี้
ไม่ม
ไม่มี
ี
ลาวมีใครทำมีไม่มีเขมรมีใครทำไม่มีชนชั้นแรงงานระดับล่างเนี่ยไม่มีใครทำจนเราขึ้นมาทำคนถามว่าทำไมไม่ไปจีนเทาบ้างล่ะทำไมไม่ไปอิสราเอลบ้างล่ะทำไมไม่ไปนู่นนี่ผมบอกว่า
อืม
คือในชาติไทยบ้านเราเนี่ยมันมีนักสู้หลายคน
ค่ะ
มันไม่ใช่มีไอ้เต้อาชีวะคนเดียว
ค่ะ
ลองมองกันดีๆว่าเต้อาชีวะทำอย่างนี้คนอื่นเขาอาจจะทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นอยู่ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าทางคนที่ทำอยู่เรารู้ว่าเคสเนี้ยขึ้นมาแล้วมันแรงมากเนี่ย
ค่ะ อา
เฮ้ยเรารู้แล้วว่าเคสนี้ใครทำเราจะถามเลยพี่ผมไปช่วยมา
อา
อ่าแต่ถ้าแบบว่าเราไม่รู้ว่าใครทำเราเข้าเลยลงพื้นที่เล่นเลย
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะมีเจ้าภาพอยู่แล้วพอมีเจ้าภาพเราก็จะมาจอยกันเอ้ยพี่ผมช่วยเคสนี้พอเวลาพวกนี้อยู่กันเป็นกลุ่มนะ
อา
คนไทยเดินผ่านมานะ ถ้าเป็นผู้ชายเขาจะแบบไอ้ไล่ไล่ตีบ้างไม่ให้เดินผ่านบ้าง
อืม ค่ะ
แล้วเหมือนเป็นผู้หญิงเดินผ่านมานี่เขาจะแซวเสียเลยนะ แซวเหมือนแบบวิถานไปเลยแบบไอ้นี่ไปเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็มึมึคือมันมีความรู้สึกว่า
อ๋อ ค่ะ
คนร้องเรียนมาเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อน
อืม
และสิ่งที่เราได้เห็นจริงเนี่ยคือไอ้พวกนี้พออยู่เยอะจริงเนี่ยจะเก่งมาก
ค่ะ
กลางมาก เราก็เลยเออกูอยากเจอนักเลงไง คือผมก็ไม่รู้ไงว่านักเลงมันเป็นยังไงหรืออันธพาลเป็นไงผมไม่รู้หรอก
<chuckles> อืม
แต่ผมก็เป็นเด็กอาชีวะที่ชอบส้นตีนด้วยไงผมก็เลยเออเอาส้นตีนก็ส้นตีนอะเราชอบ
<chuckles> อา
เออแบบ
ก็ถนัดแนวนี้ก็มาเจอกันหน่อย
มัน ก็ก็ก็จะได้รู้ไงว่าเจ้าถิ่นกับนอกถิ่นเป็นยังไง
อา